ก๊อกก๊อกก๊อกรู้กันหรือยัง Excel ใหม่สามารถ Import Data ที่เป็นรูปภาพเข้าไปใน Excel ได้แล้วนะ บอกเลยว่าง่ายสุดเป็นไงมาดูกัน
ผมว่าน่าจะมีใครมีไฟล์รูปที่เป็นไฟล์ตารางแบบนี้ และต้องการที่จะ Import ไปใช้ในไฟล์ Excel นะครับ ซึ่งปกติเราจะต้องมานั่งพิมพ์ แต่วันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ ประเด็นก็คือเราต้องใช้ Microsoft Excel สามร้อยหกสิบห้า เวอร์ชันล่าสุดนะ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะ Import ได้เลย โดยการที่จะ Print Screen นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ print ในส่วนของตารางที่เราต้องการออกมานะครับ ก็คือในส่วนตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เปิด Excel ขึ้นมา ไปตรง Data นะครับ เสร็จแล้วเลือก Import Picture นะครับ แล้วเลือกเป็น Import from Clipboard นะครับ แค่นี้เอง ซึ่งตรงนี้นะครับ Excel เขากำลังจะแปลงภาพของเราเนี่ยให้ออกมาเป็นตารางนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ Excel เขาจะ gen ในส่วนของตารางขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะยังไม่รองรับภาษาไทยนะ ถ้าโอเคเราก็กด insert row ไปได้เลยนะครับ เราก็จะได้ตาราง Excel แบบนี้นะครับอันนี้เปรียบเทียบก่อนหลังให้ดูเลยนะครับ ว่าเขา gen ในส่วนของข้อความออกมาได้จริง ๆ นะครับ โอเค ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ